สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปวันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากและผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้เยอะนะครับเพราะว่าคนที่มีปัญหาแบบที่เยอะมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนไม่คาดฝันจริงๆคือการปวดหลังเอ๊ะเรื่องนี้มีที่มาอย่างไงก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนคือมีน้องท่านหนึ่งนะครับ DM มาหาผมนะครับทาง message ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาบอกว่าพี่ครับผมเล่นท่าตอนนั้นเขาบอกว่าท่า barbell row ท่า barbell row นะครับเล่นท่า barbell row รู้สึกว่าฟอร์มผมก็ดีแล้วนะฟอร์มผมรู้สึกว่าผมถ่ายฟอร์มตัวเองถ่ายอะไรมาก็ดีแล้วน้องเขาบอกว่าเขาก็อธิบายบรรยายมาเรื่องเป็นราวนะบอกว่า core muscle ผมก็เกร็งแล้วหลังองศาผมก็ไม่ได้งอเกินไป upper back ผมก็เกร็งตรงมือก็กำแน่นทุกอย่างแน่นหมดเลยแล้วเขาก็บอกเขาก็เล่นทุกครั้งเนี่ยก็จะปวดหลังแม้ว่าจะเป็นน้ำหนักที่น้อยก็ตามแล้วน้องเขาก็บรรยายเพิ่มเติมต่อนะครับว่าแม้แต่ท่า overhead press บางครั้งเนี่ยเขาก็รู้สึกปวดหลังเหมือนกันทั้งที่ว่าใส่เข็มขัดก็แล้วนะเกร็งท้องก็แล้วเกร็งสะบักก็แล้วก็เลยสงสัยนะครับขนาดว่าให้เพื่อนที่เป็นโค้ชนะครับดูตอนที่เล่นอยู่ดูฟอร์มก็รู้สึกว่ามันถูกต้องแล้วอ่ะทำไมมันยังรู้สึกปวดหลังอยู่ผมก็เลยสุดท้ายถ้ามันถูกจริงๆทุกอย่างผมขอดูฟอร์มส่งวิดีโอมาเลยอัดถ่ายส่งมาให้ดูปุ๊บ ผมก็ยืนดูนั่งดูตะแคงดูตีลังกาดูนะครับโอ้โหเจอจุดที่ไม่คาดฝันจริงๆนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ผมคิดไว้จริงๆเพราะว่าหลังจากที่ให้น้องเขาไปลองแก้ตรงนี้แล้วหายทันทีไม่ปวดอีกเลยนะครับนั่นก็คือ รองเท้านะครับ ปวดหลังแต่มาจากรองเท้านะครับมันมาได้ยังไงนะครับ รองเท้าที่น้องท่านเขาใส่นะครับเป็นรองเท้าวิ่งนะครับเป็นรองเท้าวิ่งที่มีโฟม support ด้านล่างเนี่ยค่อนข้างจะหนาอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นไปตามรูปเท้านะครับโค้งนุ่มนิ่มสบายมากโหฟังแล้วมันดูสบายใช่ไหมแต่มันไว้วิ่งครับมันไม่ได้ใช้ไว้ยกเหล็กถ้าเกิดเราใส่รองเท้าวิ่งเนี่ยแล้วนึกสภาพว่าเราไปเล่นท่า barbell row นะครับเดี๋ยวผม demo ให้ดูเลยปึ๊บแล้วเราเล่นท่า barbell row มันจะ feel เหมือนเรายืนบนเตียงอ่ะมันก็จะแบบ เนี่ยมันจะยวบไปยวบมาแล้วพอเรายกเนี่ยมันก็จะแบบ เห็นไหมฮะ มันก็จะแบบยวบอ่ะ ทีเนี้ยน้ำหนักที่มัน ถ่ายเทลงมามันก็ถูกกระจายไป จุดที่อาจจะเป็นจุดที่อ่อนแอของน้องเขานะครับก็คือ lower back ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ด้วยว่า lower back น้องของเขาไม่แข็งแรงทำให้การเล่นท่า barbell row ตรงนี้มันปวดด้วยเรามีปัญหาเรื่องรองเท้าที่มันไม่มั่นคงอยู่แล้วผมก็เลยให้เขาเปลี่ยนนะครับเป็นรองเท้าพื้นแบนนะครับยกตัวอย่างนะฮะนี้ผมเตรียมมาเป็นรองเท้าทอมนะครับนี้ผมใส่ประจำเห็นไหมแบนแต่แล้วก็เรียบนะแล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งดีมากๆเลยก็คือ Converse นะครับเช่นกันนะอันนี้เปิดใหม่ไม่เคยใส่เลยนะครับเหมือนกัน แบนอย่างนี้นะครับ เรียบพวกนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนเสาเข็มของตึกนะครับถ้าเกิดว่าเราเสาเข็มเราไม่ดีเหมือนสร้างตึกที่แบบ ป่าชายเลนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีฐานที่ไม่มั่นคงแต่ถ้าเกิดว่าพื้นเราเจาะเสาเข็มดีนะครับ ปากแน่นนะครับมันก็คือทำให้ตึกทั้งตึกของเราเนี่ยมีฐานที่แน่นมีแกนที่แน่นแล้วก็โครงสร้างก็จะไม่โคลงเคงนะอันนี้หลักวิศวกรรมเบื้องต้นนะครับทุกอย่างเริ่มจากฐานก่อนนะครับก็คือรองเท้าของเรานั่นเองก็เหมือนที่บอกนะครับพอน้องเขาเปลี่ยนเสร็จปุ๊บคือหายเป็นปลิดทิ้งอยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับถ้าเกิดเข้ายิมเข้าฟิตเนสเนี่ยแล้วเล่นเวทผมจะขอแนะนำนะครับว่าอย่าใช้รองเท้าวิ่งและที่บางคนที่ยกแบบจริงจังยกหนักเนี่ยจะรู้เลยครับว่ามันเป็นปัญหาจริงๆถ้าทางแก้เนี่ยก็คือเราอาจจะเปลี่ยนรองเท้าไปเลยหรือใช้รองเท้าอาจจะพกรองเท้าไป2คู่นะครับถ้าใครมีความสามารถในการพกพาไปได้หน่อยนะครับก็ลองดูนะครับว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาได้หรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆที่ลองแก้ครบทุกทางเรียบร้อยแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันยังปวดหลังอยู่ยังเจ็บยังโคลงเคลงอยู่ลองแก้ที่ฐานก่อนนะครับฐาน Foundation คือทุกอย่างเบสิกการเล่นฟิตเนสทุกอย่างเราต้องฐานให้แน่นก่อนไม่ว่าจะออกกำลังกายจะพักผ่อนจะเรื่องโภชนาการนะครับเอาฐานเราให้แน่นก่อนนอกนั้นก็คือปรุงแต่งเสริมเอาทีหลังได้ฐานแน่นทุกอย่างแน่นเห็นผลแน่นอนไม่ปวดด้วยเจอกัน มันโดนหัวไหล่แน่นอนมันโดนบ่าแน่นอนเล่นหน่อยมันโดนหลังแขนแน่นอนแต่ที่อีกอันนึงเข้ามานิดนึงนะครับก็คืออกด้าน